ที่กรุงเทพเพราะว่าอยากจะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ชอบความท้าทายด้วย เราชอบทำอะไรแบบ ที่เรายังไม่เคยทำเราไม่รู้อะว่าตอนนั้นเหมือนในกรุงเทพมัน ช่วงที่เข้ามาในกรุงเทพใหม่ๆนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย
เวลาติดศูนย์ว่าไม่ตั้งใจเรียนอะไรแบบเนี้ยค่ะควรทำยังไง
แต่เดี๋ยวนี้มันมีคอนเทนต์นะฮะ แล้วคุณครูหลายคนปัจจุบันนี้ก็อยากได้คอนเทนต์
ใช่
ไปลงแล้วคอนเทนต์ที่ทำร้ายแล้วก็รู้สึกแย่ที่สุดในความรู้สึกเราก็คือเอาเพื่อนไปประจานเนาะนะว่าไม่ตั้ง